อุตสาหกรรมการผลิตเครื่องบินเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูง รวมถึงทักษะ ความเชี่ยวชาญของบุคลากร เพื่อให้ได้ซึ่งเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพ กองทัพอากาศไทยได้มีความพยายามที่จะออกแบบและสร้างเครื่องบินเองมาหลายทศวรรษ และประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ อาทิ การสร้างเครื่องบินบริพัตรซึ่งทางกองทัพไทยได้ออกแบบและสร้างขึ้นเองสำเร็จเป็นครั้งแรก และนับเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เกิดการวิจัย และออกแบบเพื่อสร้างเครื่องบินในรุ่นต่อๆไป เมื่อเทคโนโลยีการผลิตเครื่องบินได้รับการพัฒนาเปลี่ยนแปลง และเข้าสู่ยุคของการผลิตสมัยใหม่ พร้อมทางเทคโนโลยีชั้นสูงที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะการรบ และการป้องกันประเทศ กองทัพอากาศไทยก็ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะแสดงศักยภาพด้านสายการผลิต เครื่องบินบทอ 5 ถูกออกแบบและผลิตขึ้นโดยกองทัพอากาศไทย และเป็นครั้งแรกที่กองทัพอากาศออกแบบและสร้างเครื่องบินที่มีโครงสร้างหลักเป็นโลหะ นอกจากนี้ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะที่แตกต่างจากเครื่องบินลำอื่นๆ อาทิ การออกแบบให้เครื่องยนต์อยู่ท้ายลำ ซึ่งเป็นหลักจิตวิทยาของวิศวกรกองทัพอากาศ ที่อยากให้ประชาชน ผู้พบเห็นเครื่องบิน บินอยู่บนท้องฟ้า จะได้เห็นหลักการของเครื่องยนต์ที่ใช้แรงผลัก ซึ่งดูน่าตื่นเต้นและแปลกตากว่า เครื่องบินบทอ 5 ยังใช้เครื่องยนต์แบบกังหัน หางเป็นชนิดแผ่นหางสูง ลำตัวหางแฝด และมีเพลาชนิดใบพัดให้แรงผลัก เพื่อประหยัดงบประมาณ ทรัพยากร แต่กลับมีความโดดเด่น และยังคงซึ่งประสิทธิภาพเช่นเดิม กองทัพอากาศไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะออกแบบและผลิตเครื่องบินรุ่นใหม่อยู่เสมอ เพราะตระหนักถึงความสำคัญของอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีการบินที่มีการพัฒนาและการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง